มาดูอีกช่วงนะครับในการเดินทางเข้าจังหวัดทวาย ไม่ ขึ้นไม่ถึงเลข10นะครับ <laughs> เป็นทางลงจากยอดเขานะครับ ต้องค่อยๆค่อยๆยอดลง นะครับ ดู การขับ ต้องค่อยๆเลี้ยงพวงมาลัยนะครับ ผ่านร่องน้ำ ใช้เบรกด้วยใช่ไหม ใช้เบรกช่วยแล้วก็ใช้ เกียร์ช่วยด้วย ข้างล่างจะเป็นร่องน้ำลึกนะ นี่ดู นี่เห็นปะต้องระวังข้างทาง ต้องพยายามขับขี่ให้อยู่ในลายไง จังหวัดทวายเป็นจังหวัดที่ มีป่าไม้มากนะครับ เยอะมากเลย นี่เป็นเส้นทางเข้าจังหวัดทวาย ถ้าจาก ด่าน พุน้ำร้อนนะครับ ที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยเข้ามาจังหวัดทวายเนี่ยประมาณ จากชายแดนเลยก็ประมาณ150-160 กิโลนะครับ จะต้องผ่าน ป่าไผ่ ป่าผาก แล้วก็พวกกล้วยป่านะครับเนี่ยเป็นทางเล็กๆแค่นั้นเอง เวลาส่วนกันนี่ต้องจอดก่อนนะครับ เนี่ยเห็นปะ ถ้าเราขับทางซ้ายเนี่ยมันจะ ขับง่ายนะครับเพราะเราจะเห็นรถทางฝ่ามือเรา พวงมาลัยเราอยู่ฝ้าใช่ปะ แต่นี่พอเรามาขับในจังหวัดทวายในเขตพม่าเนี่ยเราต้องขับทางฝ่ามือ ซึ่งพวงมาลัยเราอยู่ทางฝ่ามือก็คือซีก เนี่ยมันจะติดป่าเห็นปะเราจะไม่เห็นทางซ้ายมือเราที่ส่วนกันนะมันจะขับขี่ยาก เพราะถนนเล็กๆเนี่ยทีนี้เป็นป่าพวกป่าไผ่ป่าผากนะครับ มันก็ยังเหมือนแถวสวนผึ้งนะครับแต่สวนผึ้งมันจะป่าแบบนี้มันจะมีจำกัดนะครับแต่ที่นี่มันเป็นทั้งจังหวัดนะครับ เนี่ยดูต้นไม้ใหญ่ๆ สูงมากใหญ่มาก ดูช่องเห็นไหมเหมือนรถที่เราจะไปหาเห็ดกันเลยเห็ดโคน <laughs> วิ่งเข้าป่ากันจะไปหาเห็ด เนี่ยดูดิ ต้องระวังเอา เนี่ยดูดิแค่รถ ลอดเข้าไปได้แค่นั้นเอง เห็นปะ ทางเล็กมากบางช่วงก็จะฟ้างหน่อยนึง เห็นไหมดูดิ เราไม่มีโอกาสเห็นข้างหน้าได้เลย นี่เห็นเถาวัลย์ไหมครับ แค่รถลอดเข้าไปได้แค่นั้นเองมันคล้ายๆอุโมงค์ แต่มันเป็นอุโมงค์ไม้อุโมงค์ ของป่าไผ่ มันได้ธรรมชาตินะครับได้อรรถรสในการท่องเที่ยว เพราะ มีเพื่อนๆก็จะถามว่าทำไม นุ้ยถึงชอบมา พม่ามาจังหวัดทวายบอกว่าโอ้โหบอกว่าถ้าเกิดว่าใครได้มานะครับสัมผัสแบบนี้ มันเหมือนชีวิตเมื่อ20 ปีที่แล้วเลยที่ว่า ตามหมู่บ้านโอ้โหดูดิครับ ดูน้ำเนี่ยมันต้องลุยกับขนาดนี้เลย ถ้าเป็นบ้านเราก็ต้องใช้โฟวินนะครับ แต่สำหรับ ที่นี่ไม่ต้องเพราะคนขับนี่ก็ฝีมืออยู่ บอกแล้วว่าวิ่งมาสายนี้ประมาณ100 เที่ยวแล้ว เนี่ย เห็นปะ ขึ้นเนิน ดูต้นไม้ข้างบนนะครับแต่ก็ดูเส้นทางร่องน้ำเห็นปะ ต้องคอยระวังร่องน้ำก็จะมีทั้งข้างถนนและกลางถนนลึกๆเลยเนี่ยเห็นปะ ลึกเป็นซอกเลยนะครับไม่ใช่ตื้นๆเนี่ย ถ้าขับไม่ดีก็ลงไปก็ลำบากในช่วงล่าง นี่ดูดิต้นไม้มันก็จะบังหมดเลยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยนิดเดียวแค่นั้นเองแค่รถลอดได้แค่นั้นเอง อันนี้จะเป็นพวกไผ่พวกผักตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ปลูกมันขึ้นเองธรรมชาติ ให้ดูเส้นทางนะครับโหดๆ ก็เป็นอีกช่วงนะครับเดี๋ยวไอ้ช่วงหน้าเจอกัน ที่ว่าเส้นทางสวยๆนะครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปลงมาให้ดูอีกนะครับ ติดตามนะครับ